อ๋อที่ช่างบอกนี่คือคานชั้นสามเหรอครับ
ใช่ครับคานชั้นสาม
อุ้ยทำไมถึงต้องทำคานสามชั้นเลยอะช่าง
อ่าเจ้าของบ้านอยากได้ครับบอก
อ๋อ
บอกว่าขอคานชั้นสามด้วย
ครับ สวัสดีนะครับพบกับบูมเอ๋รีวิวบ้านอีกแล้วนะครับใครเข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับวันนี้เราอยู่กับช่างสาสวัสดีครับช่าง
สวัสดีครับ
ช่างสาครับบ้านด้านหลังทั้งสามหลังเนี่ยช่างเป็นคนสร้างเลยเหรอครับ
ใช่ครับ
ผมถามหน่อยค่าของค่าแรงเนี่ยราคาเท่าไหร่ช่าง
หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยครับ
ค่าของค่าแรง
ครับค่าของค่าแรง
อันนี้คือเราให้วัสดุอะไรบ้างคะเนี่ย
ก็มีเจาะเข็ม ใช้อิฐมวลเบา
ครับ
งานสกิม งานตามมาตรฐานทั่วไปที่เราทำครับ
พร้อมเข้าอยู่เลย
พร้อมเข้าอยู่เลย
มีสีฝ้าไฟกระเบื้องสุขภัณฑ์ครบหมด
ใช่ ครบ ครบหมดครับ
ได้เป็นทรงปั้นหยาแบบนี้เลย
ใช่ทรงปัญญาหลังนี้ทรงปัญญาทั้งหมดเลยครับ
ครับงั้นเดี๋ยวผมขอถามก่อนหลังแรกนี่คือมีกี่ห้องนอนกี่ห้องน้ำครับเนี่ย
อ่าหลังแรกจะเป็นห้าห้องนอนสามห้องน้ำครับ
จบที่เท่าไหร่ช่างพร้อมเข้าอยู่
หลังนี้จะสามล้านสามครับ
สามล้านสามแสนบาทท่านผู้ชมแล้วหลังที่สองแล้วฮะที่ทำไปเสร็จแล้ว
หลังที่สองที่เสร็จแล้วจะเป็นสองเบ็ดเสร็จแล้วจะอยู่ที่สองล้านหก
สองล้านหกกี่ห้องนอนกี่ห้องน้ำครับ
อ่าสี่ห้องนอน สามห้องน้ำเหมือนกันครับ
สี่ห้องนอนสามห้องน้ำแล้วหลังสุดท้ายล่ะช่างหลังสุดท้ายที่กำลังฉาบสกิมอยู่
หลังสุดท้ายจะเป็นสามห้องนอนสองห้องน้ำครับ
ราคาเท่าไหร่ฮะ
สองล้านห้าครับ
คือทุกหลังเนี่ยเจาะเข็มทั้งหมด
ทั้งหมดเจาะเข็ม
ในราคาตารางเมตรละ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท
ใช่ครับ
โอ้โหท่านผู้ชมถือว่าราคาที่ดีมากถ้าใครพร้อมแล้วกดไลค์กดแชร์แล้วเราไปดูรายละเอียดภายในตัวบ้านกันนะครับ มาครับท่านผู้ชมก่อนจะไปรับชมช่างอันนี้เราอยู่ที่อำเภออะไรจังหวัดอะไรกันครับเนี่ย
อยู่ที่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีครับ
อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีถ้าลูกค้าเขาสนใจเขาสามารถมาดูหน้างานได้ไหม
ได้ครับมีลูกค้าเข้ามาดูหลายคนแล้วครับ
ถามหน่อยเราสร้างบ้านไปอย่างเงี้ยครับเรามีการรับประกันให้กับลูกค้าไหม
ก็มีรับประกันครับ
รับประกันยังไงบ้างครับช่าง
อ่าโครงสร้างก็ประมาณหนึ่งปี
ครับ
ส่วนรายละเอียด ต่างๆก็ประมาณสองปี
อืมท่านผู้ชมเป็นบ้านทรงปั้นหยาหมดเลยอ่ะช่างสาพาผมไปชมหลังแรกก่อนเลยนะนะครับหลังที่สองคือเราเคยรีวิวไปแล้วนะท่านผู้ชมสามารถไปย้อนคลิปได้พิมพ์ว่าช่างสาช่างสาหลังแรกพื้นที่ขนาดหน้ากว้างยาวเท่าไหร่ครับเนี่ย
ใช่ครับ หน้า หน้ากว้างสิบสองเมตรห้าสิบครับ
ครับ ลึกไปเท่าไหร่ฮะ
ความลึก เก้าเมตรห้าสิบครับ
พื้นที่ใช้สอยทั้งหมดประมาณเท่าไหร่ช่าง
สองร้อยห้าสิบแปดครับ
สองร้อยห้าสิบแปดใช่ไหมฮะตัวนี้
ครับ
ห้าห้องนอน สามห้องน้ำเลย
ครับ
ท่านผู้ชมนี่เข้ามานะอ่าช่างสาตัวนี้ใช้เป็นอิฐมวลเบาขนาดเท่าไหร่ช่าง
อ่าอันนี้เป็นอิฐมวลเบาขนาดสิบเซนครับ
ให้สิบเซนส่วนมากพื้นฐานเขาให้กันกี่เซนอะช่าง
จะเป็น เจ็ดจุดห้า ครับ
อ๋อ เจ็ด จุดห้า
อ่าแต่อันนี้เราจะเอาก่อมาแค่บังแดดครับก็เลยใช้ เจ็ดจุดห้า
อ๋อตรงบังแดดตรงด้านข้างเนี่ย
ใช่ครับ
นะฮะแล้วก็คือมีทับหลังมี ที เอ็น ทั้งหมด
ใช่ครับ
นะครับอันนี้คือเราใส่ตะข่ายกรงไก่ให้กับลูกค้าด้วย
ใช่ใส่จะไข่โครงไก่ตามรอยต่อ
โหช่างสาตารางเมตรละ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทค่าของค่าแรงทำได้จริงใช่ไหมช่าง
ใช่ครับก็เนี่ยแหละครับสามหลัง
นี่ท่านผู้ชม
สามหลังนี้เลย
ระยะการก่อสร้างผมถามหน่อยช่างหลังใหญ่ๆแบบนี้สามล้านสามแสนบาทเอ่อใช้ระยะเวลากี่เดือนครับ
หลังนี้ก็น่าจะประมาณห้าเดือนครับ
ห้าเดือน
ครับ
ท่านผู้ชมดูนะตรงนี้เสานี่คือเป็นเสาหล่อ
เสาหล่อทั้งหมดครับ
หน้าอะไรครับช่าง
อ่าหน้ายี่สิบครับ
หน้ายี่สิบ นี่ฮะตรงนี้มีตะข่ายกรงไก่ด้วย
ใช่ครับจะใส่ขันตะไคร่
ท่านผู้ชม นะครับแล้วก็เป็นอิฐมวลเบาอ่ะช่างสาตรงนี้ก็จะเป็นระเบียง
อ่าระเบียงหน้าบ้านครับ
นะครับ อ่าก็คือคานเนี่ยมีชั้นแรกชั้นที่สองใช่ไหมฮะ
อ่าขั้นแรกชั้นสองหลังนี้มีชั้นที่สามด้วยครับ
มีคานชั้นที่สามด้วย
ใช่ครับคานรับโครงหลังคา
ท่านผู้ชม เข้ามาดูเห็นไหมเราจะเห็นตัวคานเลยแล้วก็อันนี้คือเราวางแผ่นพื้นใช่ไหมครับช่าง
วางแผ่นพื้นครับ
นี่ฮะ ฉาบตัวนี้ก็คือใช้เป็นอิฐมวลเบานะดูท่านผู้ชมนี่ นี่ช่างสาตรงนี้มีหน้าต่างสองบานตรงนี้เป็นประตูไปไหนฮะ
อันนี้จะเป็นประตูออกข้างบ้านครับ
ตัวออกข้างบ้านนะครับเข้ามาตรงนี้เป็นโซนอะไรครับช่าง
อันนี้จะเป็นโซนครัวครับ
โซนห้องครัว นี่ท่านผู้ชมดูนะ เห็นป่ะเราพามาชมโครงสร้างนะเดี๋ยวเวลาเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ชมนะใครติดตามผลงานช่างสาอยู่อาจจะห่างหายไปเพราะว่าทำบ้านหลังใหญ่นะฮะเราค่อยพามาชมกันเรื่อยๆแล้วต่อมาเป็นห้องอะไรครับช่างชั้นล่าง
อันนี้จะเป็นห้องนอนครับห้องนอนชั้นล่าง
ห้องนอนชั้นล่าง
อ่า
นี่อุ้ยห้องนอนขนาดใหญ่เลยนะช่าง
ครับห้องนี้จะใหญ่หน่อย
นี่ฮะมีหน้าต่างสามบานท่านผู้ชม
ครับ
นะครับเป็นแบบนี้แล้วก็ทางด้านซ้ายมือของผมเป็นห้องอะไรฮะ
อันนี้จะเป็นอ่าห้องอเนกประสงค์หรือเป็นห้องนอนก็ได้ครับ
อ๋อจะทำเป็นห้องนั่งเล่นหรือว่าเป็นห้องนอนก็ได้
ใช่ครับ
อุ้ยถ้าเป็นห้องนอนนี่ตีหกห้องนอนเลยดิช่าง
อ่าเป็นใช่ครับมันจะกั้นได้ประมาณหกห้องนอนแต่อันนี้เขาจะกั้นไว้เพื่อเป็นห้องอเนกประสงค์ก่อนแล้วเดี๋ยวจะเป็นห้องอะไรว่ากันอีกทีหนึ่ง
นี่ อ๋อนี่ท่านผู้ชมตีเป็นห้องนอนหรือห้องนั่งเล่นก็ได้นะตัวนี้ก็คือเป็นแบบหน้าต่างสไตล์แบบเหมือนโรมันนะใช่ไหม ท่านผู้ชมเห็นไหมสวยไหมครับนี่ฮะนี่คือห้องนั่งเล่นนะแล้วก็ทางด้านขวามือตรงนี้จะเป็นห้องน้ำ
อ่าเป็นห้องน้ำชั้นล่าง
อันนี้เป็นห้องน้ำรับแขกอย่างเงี้ยเหรอฮะ
อ่าครับเป็นห้องน้ำรับแขกชั้นล่างครับ
สุขภัณฑ์อะไรได้ครบหมดเลย
ใช่ครับ
นะครับตรงนี้มีประตูออกไปทางด้านหลังบ้านด้วยเช่นกัน
ใช่มีตู้ประตูออกหลังบ้าน
นะครับ ฝั่งนี้มีประตูออกไปทางด้านข้างบ้านนะฮะช่าง
ครับอันนี้จะออกข้างบ้าน
นี่ท่านผู้ชมด้านล่างจะเป็นประมาณแบบนี้นะแล้วก็มีอุ้ยช่างอันนั้นเป็นห้องอะไรฮะน่ะ
อันนี้จะเป็น ห้องเก็บของใต้บันไดครับ
อ๋อ นี่ตัวนี้ก็จะมีปลั๊กไฟ แล้วก็อันนี้คือช่างไม่ได้เป็นราวทำแบบเป็นเอ่อกำแพงเป็นผนังอย่างเงี้ยเหรอฮะ
อ่าครับอันนี้จะเป็นราวทึบเดี๋ยวจะมี มีมือจับอยู่ข้างบนครับเป็นเหล็ก
อ่ะงั้นเดี๋ยวช่างพาผมไปชมด้านในฮะ นี่ครับผม นะครับขึ้นไปบันไดบันไดนี่คือเป็นขี้ใช่ไหมครับช่าง
ใช่ครับเป็นที่
อ่าบันไดขี้นะอันนี้เป็นคานชั้นสอง
ครับคานชั้นสอง
นะครับนี่ท่านผู้ชมเห็นไหมคานนี่เป็นขนาดเท่าไหร่อ่ะช่าง
อ่ายี่สิบคูณสี่สิบครับ
ยี่สิบสี่สิบนะครับขึ้นมาชั้นสองชั้นสองนี่ เราไปชมกันทางด้านซ้ายมือนี่คือเป็นห้องอะไรก่อนเลยช่าง
อันนี้จะเป็นห้องนั่งเล่นชั้นสองเลยครับ
อ๋อเป็นห้องนั่งเล่นอีกโหเท่ากับมีสองห้องนั่งเล่นเลย
ครับ อ่าเป็นสองห้อง
นี่ฮะท่านผู้ชมห้องนั่งเล่นด้านบนก็ใส่ฉนวนกันความร้อนของหลังคาด้วย
ใช่ครับ
หลังคาเป็นหลังคากระเบื้องอะไรครับเนี่ย
อ่าเป็นกระเบื้อง ซีแพค ชนิดแผ่นเรียบครับ
อ๋อซีแพคแผ่นเรียบนะฮะมีหน้าต่างหนึ่งตรงนี้เป็นอะไรครับช่าง
อันนี้จะเป็นประตูออกระเบียงครับ
ประตูออกไประเบียง
ใช่
นะครับออกไปแล้วก็จะเป็นประมาณแบบนี้นะท่านผู้ชม นะฮะ นี่
แล้วก็มีระเบียงด้านข้างนิดนึง
อ่ะดู
อันนี้จะเป็น ที่วางแอร์ครับ
อ๋อ
เดี๋ยวเราจะไล่แอร์มาวางอยู่ที่นี่ครับ
นี่เราอยู่บนชั้นสองนะฮะก็จะเป็นประมาณแบบนี้ท่านผู้ชมตรงนี้ก็ยังระเบียงก็ยังเดินได้ไปถึงฝั่งนู้นนะ
ครับ ใช่ครับ
นะฮะ นี่อ๋อที่ช่างบอกนี่คือคานชั้นสามเหรอครับ
ใช่ครับคานชั้นสาม
อุ้ยทำไมถึงต้องทำคานสามชั้นเลยอะช่าง
อ่าเจ้าของบ้านอยากได้ครับบอก
อ๋อ
บอกว่าขอคานชั้นสามด้วย
ครับ นี่ฮะท่านผู้ชมแล้วเอ่อห้องนี้เป็นห้องอะไรครับช่าง
อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนชั้นสอง
ห้องนอนชั้นสองชั้นล่างก็จะหนึ่งห้องนอนอันนี้เป็นห้องนอนที่สอง
ครับ
นี่ท่านผู้ชมมีหน้าต่างสองบานนะ เทเอ็นเททับหลังหมดเลยนะครับมีตะข่ายกรงไก่ด้วยนะครับ ตรงนี้เป็นห้องนอนที่สองแล้วก็ห้องนี้ก็เป็นห้องนอนที่สาม นี่ฮะท่านผู้ชม
ครับ อันนี้อ่าชั้นล่างจะมีสองห้องนอนแล้วครับ อันนี้จะเป็นห้องนอนสี่แล้ว
อ่า ห้องนอนสี่
อ่า
นี่ท่านผู้ชมดูมีหน้าต่างสองบานนะ
ใช่ครับ
สวยมากนะครับห้องนอนแต่ละห้องนี่คือถือว่าใหญ่เลยทีเดียว
ใช่ครับใหญ่ทีเดียว
นี่ฮะท่านผู้ชมแล้วก็ต่อมาตอนนี้พี่เขากำลังฉาบอยู่นะ นะครับ ห้องนี้เป็น
เป็นห้องนอน
ห้องนอนที่ห้าโห
อ่าเป็นห้องนอนใหญ่ท่าน
ช่างทำไมห้องนี้ใหญ่จัง
อันนี้จะเป็นห้อง ห้องเจ้าของบ้านเลยครับห้องนี้
โหหน้าต่างนี่คือเป็นทรง L เลย
อ่าใช่ครับเดี๋ยว
นะครับหน้าต่างมีสองบานนะท่านผู้ชม
เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะใส่กระจกเป็นตัว L ใส่กระจก เปลือยครับ
นี่เป็นห้องนอนขนาดใหญ่เลยนะ นะฮะสวยไหม นะครับแล้วก็ ห้องน้ำช่างห้องน้ำชั้นบนนี่คือ
อ่านี่ครับจะเป็นอยู่ในห้องนอน
อันนี้เป็นห้องน้ำอันนี้ห้องน้ำในห้องนอน
ในห้องนอน ใช่ครับ
โอ้อาช่างพาผมไปเลย นี่นะฮะท่านผู้ชมดู โอ้ห้องน้ำขนาดใหญ่เลยนะครับเนี่ย
ครับอันนี้จะมีอ่างอาบน้ำด้วยก็เลยใหญ่ครับ
โอ้ท่านผู้ชมดูฮะสวยมากแล้ว ก็จะมีห้องน้ำห้องรับแขกอีกหนึ่งห้อง
ใช่อันนี้จะเป็นห้องน้ำภายนอกห้องรับแขกหนึ่งห้อง
ห้องน้ำห้องรับแขกนี่นะฮะท่านผู้ชมพามาชมโครงสร้างนะฐานรากนะฮะใครที่อยากสร้างบ้านกับช่างสานะคิ้วก็ให้เป็นเอ่อ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะช่างผมลืม
เสียมครับเสียมพี
อ่าเสียมก็คือเป็นเสียมสำเร็จรูป
วีซี อ่า
นะฮะใครสนใจสามารถโทรหาช่างสาได้ที่เบอร์อะไรครับ
ศูนย์แปดหนึ่งห้าแปดเก้าแปดหกหนึ่งหนึ่งครับ
งั้นวันนี้ผมกับช่างสาก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ